ถามเลยไหม
สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยคือเรื่องกรอบเวลาตัวคนอภิปรายนี่คือจะมีดูแล้วในเวลามันจะมีการขยับไหมคะ
เรามีกรอบเวลาว่าฝ่ายค้านนี่จะต้องจัดให้ได้วันละประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง
ค่ะ
เพราะนั้นสิบเอ็ดชั่วโมงก็พยายามวางให้มันใกล้เคียงที่สุดวันนี้ก็น่าจะมีรัฐมนตรีอภิปรายประมาณ ห้าถึงหก คน ก็จะเริ่มต้นโดยคุณอนุทิน นะโดยผมจะเป็นคนอภิปรายเอง อนุทินแล้วก็เป็นคุณศักดิ์สยาม แล้วก็จะแทรก คุณสุชาติชมกลิ่น แล้วคุณสันติคุณชัยวุฒิหน่อย นะครับแล้วก็อาจจะปิดที่คุณนิพนธ์ถ้าทัน ถ้าไม่ทันก็จะล้นไปพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้นี่ก็จะเป็นคุณจุรินทร์หลักๆคุณจุรินทร์คุณจุติ แล้วก็จะเริ่มเข้า เริ่มเข้าคิวเดี่ยวของพลเอกประวิตร คิวเดี่ยวของ อาจารย์อนุพงศ์ แล้วก็จะต่อด้วย สามปอ เป็นวีรกรรมร่วมสามปอ ก็คิดว่าดึกๆพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะหลังสามสี่ทุ่มก็จะเข้านายกได้ เพราะนั้นนายกก็จะว่ากันสองวันครึ่งสองวันเศษๆนะครับอันนี้คือ
จนถึงตอนนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเขามีส่งสัญญาณอะไรมาเพิ่มไหมคะนอกจากที่บอกว่าได้
ยังยังยังไม่มียังไม่มีเข้าใจว่าท่านอาจจะยังเตรียมตัวอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เรายังไม่ได้รับการติดต่อ
คุยพูดคุย
ครับ
ถ้าเกิดเขาเขาเขาเปิดทางมา ให้ทางทางส่งสัญญาณมาให้ทางเราเนี่ยพี่สุทินฝ่ายค้านก็จะแบ่งเวลาให้เลยไหมคะ
เราเราก็รอตลอดเราก็เตรียมไว้ให้อยู่ แต่ว่าถ้ามันช้าเกินไปลึกไปจนถึงวัน วันนี้พรุ่งนี้มันก็จะยากแล้ว ครับ
ฝ่ายค้านกักเวลาให้ทางร้อยเอกธรรมนัสได้ กี่นาทีคะพี่สุทินที่วางไว้คร่าวๆ
ได้ได้ผมว่าได้อะไม่น้อยกว่าชั่วโมงหนึ่งได้ถ้าแต่ว่ามันต้องรีบพูดวันนี้ รีบแจ้งความจำนง
ไม่เกินชั่วโมงใช่ไหมคะที่ที่เตรียมไว้ให้
ผมว่าก็ประมาณนี้ได้
พี่สุทินนะการให้เวลานายกสองวันครึ่งเนี่ยฮะผู้อภิปรายกี่คนนะครับ
นะ โอ้ผู้อภิปรายเนี่ยร่วมสามสิบเหมือนกันสามสิบ ทุกพรรคร่วมกันนะเป็น เป็นสนธิกำลัง
ประเด็นหลักจะอยู่ที่อะไรครับ
นายกก็โดนทุกประเด็นน่ะโดนเรื่องเศรษฐกิจ โดนเรื่องการทุจริต โดนเรื่องของพลังงานการปล่อยปละละเลย นะครับแล้วก็ เรื่องของการ ต่างประเทศ หลายๆอย่างรวมความแล้วเยอะ ครับ
เห็นรัฐมนตรีเขาก็ออกโปสเตอร์มาว่าเขาเป็นพยัคฆ์ร้ายฆ่าไม่ตาย ฝ่ายค้าน ยืนยันในเรื่องของประเด็นที่ที่จะพุ่งเป้าสี่วันนี้ไหมคะเพราะ
ก็เป็นสีสันเป็นการลอกตรีม ตรีมไป <laughs> ก็พยักร้ายฆ่าไม่ตายแต่ว่าอาจจะน่วม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับเป็นสีสัน
ไฮไลท์ของการเอาพรรคร่วมขึ้นมาก่อนอย่างคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามแล้วต่อด้วยพรรคอื่นเนี่ยครับ
โอเคครับ
อันนี้เราเป็นการวางกลยุทธ์ไว้ยังไงบ้าง
กลยุทธ์ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเราก็อยากให้การอภิปรายเนี่ย ประชาชนสนใจตลอด ถ้าเอานายกไว้สักวันแรก จบแล้วข้างหลังก็จืด เพราะนั้นการเอานายกมาไว้ ข้างหลังเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนอยากติดตามอยู่ แล้ววันแรกๆนายกแม้รัฐมนตรีทุกคนน่ะแต่ว่ามันก็จะพ่วงนายกด้วย สุดท้ายก็จะลงที่นายกเป็นเป็นเป้าหมายรองทุกคนทุกคน ก็เชื่อว่านายกก็คงไม่เหงา ก็คงได้ลุกขึ้นต่อ ทุกวัน จนถึงวันสุดท้าย
การอภิปรายคนเดียวสองวันครึ่งนะครับมันจะทำให้การอภิปรายอืดไปไหมครับ
ไม่อื่นหรอกครับแต่แต่ก็บอกนะว่าถ้ามันจบก่อนเนื้อหามันพอดีแล้วเนี่ยเราก็ลงก่อน อาอาจจะจบก่อนสี่วันก็ ถ้ามันพอแล้วก็พอ เราก็จะดูอารมณ์คนฟังอยู่เหมือนกัน นะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องดึงดันให้มันใช้เวลาจนหมดไม่ใช่
เห็นช่วงเย็นมีการชุมนุมด้วยค่ะ มีการอ่าให้ลงเสียงนอกสภาเหรอคะอะไรยังไง
อันนั้นก็เป็นภาคประชาชน
มีส่วนร่วมกับฝ่ายค้านยังไงบ้าง
เป็นภาคประชาชนเขาทำผมว่าก็โอเคนะเป็นไอเดียที่ดีว่า มือในสภาเนี่ย มันอาจจะ ไม่ใช่อย่างเดียวแล้วมันต้องฟังมือนอกสภาด้วย อันนี้ผมว่าสำคัญ นะเป็นเรื่องดีที่เขาทำแล้วก็ไม่ได้ขัดต่อกฎหมายกฎหมายอะไรนะครับ
จะมีการเป็นการกดดันรัฐบาลไปไกลๆนี่คู่ขนานกันไหม
มันก็ มันก็เป็นการสะท้อน ให้รัฐบาลได้เห็นเสียงของประชาชน ถ้ามันออกมาดีว่าเขาไว้วางใจรัฐบาลก็อาจจะเพิ่มรอยยิ้ม แต่มันออกมาไม่ไว้วางใจก็ธรรมดาก็ต้องเปิดใจรับรัฐบาลนะครับ เพราะว่า ในสภามือในสภาที่ยกน่ะ มันอาจจะไม่สะท้อนความจริงเหมือนข้างนอก
มีมีการอ่าตั้งความหวังของฝ่ายค้านไว้ค่ะว่า teaser ที่ออกมากับหนังในสภาอาจจะคนละม้วนกันหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นการปรามาสเรามากไปไหม
อ๋อไม่หรอกครับก็ลองดูแล้วกัน ผมเชื่อว่า หนังธรรมดามันจะไปสนุกตอนจบ หรือว่าไม่แน่มันอาจจะขึ้นต้นแล้วก็ เล้าใจเลย
เออ
ขึ้นต้นก็อาจจะตื่นเต้นแล้ว ผมว่าครั้งนี้อาจจะ คนประมาทก็ประมาทได้แต่ว่า ดูแล้วเรามั่นใจ
มั่นใจ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ